สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อว่า การสวดโอ้เอ้วิหารราย จัดทำโดยกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม หนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย 1. ที่มาของการสวดโอ้เอ้วิหารราย ว่าโอ้เอ้วิหารรายเกิดเมื่อไหร่ ที่ไหน และผ่านอะไรมาบ้าง จนมาถึงยุคปัจจุบัน 2. คือบทสวดของโอ้เอ้วิหารราย ซึ่งปัจจุบันเราจะใช้กาพย์พระชัยสุริยาของสุนทรภู่ในการสวดนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ทำนองคือ 1. กาพย์ยานี 11 2. ฉบัง 16 และ 3. กาพย์สุรางคนางค์ 28 ซึ่งในหนังสือก็จะมีครบตามมาตราตัวสะกดของไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็จะมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่สนใจในการสวดโอ้เอ้วิหารราย หรือนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะฝึกการสวดโอ้เอ้วิหารราย หนังสือเล่มนี้อาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าทุกหอสมุดของประเทศไทยจะมีหนังสือเล่มนี้อยู่ มาอ่านกันเยอะๆ นะครับ